รีวิว Beproud
สวัสดีครับ ผมแอร์นะครับ นักร้องนำวง The Mousses ครับ ก็คืออย่างตอนแรกครับแอร์มีปัญหาเรื่องแบบพออายุเยอะมากขึ้นอ่ะแล้วแบบเวลาเห็นตัวเองในกระจกคือรู้สึกว่าแบบหนังตามันจะห้อยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมกูแก่จังวะอะไรเงี้ยแบบก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าจะมีวิธีรักษาอะไรเงี้ยก็เลยลองแบบศึกษาก่อนครับก่อนที่จะมาที่ Beproud ก็ลองดูงานที่นี่เฮ้ยแอร์ดูว่างานที่นี่เฮ้ยโอเคเลยแล้วก็ลองเข้ามา consult กับคุณหมอดาครับคุณหมอดาก็ให้คำปรึกษาดีนะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรเงี้ยซึ่งผมเอาจริงก็ไม่เคยทำเลยแล้วก็วันนั้นก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่พอทำจริงๆก็ไม่มีอะไรก็ฉีดยาชาเหมือนเราฉีดโบท็อกอะไรเงี้ยครับทำประมาณสักแป๊บนึงก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเทคนิคที่แอร์ทำวันนั้นนะครับก็ที่ Beproud ก็เรียกว่าเทคนิคทำแผลใต้คิ้วก็รู้สึกวันนั้นคุณหมอจะตัดหนังตรงใต้คิ้วเนี่ยออกไปนิดนึงเพื่อให้ตาเราเนี่ยรู้สึกมันโตขึ้นหนังมันก็เราก็จะตัดหนังส่วนเกินที่มันห้อยลงมาใช่ไหมครับเราก็ตัดออกไปแล้วก็เย็บเหมือนเย็บแผลเลยง่ายๆเลยครับแป๊บเดียวเสร็จ นะครับวันแรกกลับบ้านไปยังไม่เจอแม่เจอหลังจากนั้นวันที่2วันที่3มั้งก็ไม่ได้พูดอะไรแม่ก็มองไม่ได้เขาก็ไม่ได้ทักอะไรอะไรเงี้ยจนแบบสุดท้ายต้องไปบอกเขาเองว่าเนี่ยทำมาแล้วนะคือแม่บอกเอ้าไหนเนี่ยไหนคุณแม่ขอดูหน่อยแบบทำมาแล้วเหรอทำไมมันเหมือนเดิมอะไรวะเนี่ยเหมือนเดิมหมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าไปทำตามาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแทบจะไม่บวมบวมน้อยมากอย่างมากก็บวมมาแรกๆที่กลับไปนิดนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างแรกครับก็ขอบคุณ Beproud ด้วยแล้วก็ คุณหมอที่นี่ทุกคนเก่งมากๆนะครับแล้วก็พี่ๆที่นี่น่ารักทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาใช้บริการที่นี่ก็ มั่นใจได้เลยครับว่าดีแน่นอนครับ